ยายน้อย น้องตาจุ๊บจ้า ใช่ ยายดีใจกว่าเราผ่านหลักกิโล สวัสดีจ้าเพื่อนส้ม เมื่อกี้นี่คือสวยแท้ ข่อยสวยแต่ใดนั่นล่ะ ข่อยนั่นน่ะ ตื่นสวย <laughs> ตื่นสวยเด้ ตื่นสวยซุมื้อ ฮู้เมือแล้วก็นอนขดอยู่หั่นล่ะ บ่มีคนปลุกเนาะ ไม่มีคนปลุกเราก็นอนตามใจฉันจ้ะ บ่มีคนตีดากตื่นน่ะนะ <laughs> ตาทำคลิปแต่งหน้าช่องดัน อ๋อเหรอ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะจ๊ะ แม่นจ้า บ่ได้อิจฉาน้องนุ่งได้ดีดอก เห็นดีเห็นงามนำแล้ว อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่มุ่งมั่น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เจ้าก็มาเห็นข่อยงามซุมื้อ อันนั้น เพื่อนสี <coughs> มองอิหยังเนาะ มองนานๆ คนนี้ต้องมองนานๆ เหรอ ข้อยก็ฮ้องบ่เป็นดอกเพลงก็ได้ จักเพลงอีหยังดอก สวยขึ้นจ้า บุ้ย โอ้ย ขอบคุณค่ะ ยังกับผีจูออน เอ้า แม่นหยังล่ะ ตาทำคลิปแต่งหน้า <laughs> คือว่าจั่งซั้น ฮะ คือว่าจั่งซั้น อยากให้พี่ๆ น้องๆ เข้าใจอีกเทื่อหนึ่งเด้อ 14 ดวงตาอยู่ตอนนี้ เข้ามาแล้วกดไลค์ให้ยายส้มแหน่เด้อ อันสิเว้าเรื่องอันมัดรวมมันแหม เพราะว่าเข้าไปห้องน้องปอมแปมยามใด ไปทักทายแล้วสี่ห้าความ แม่ขอมัดรวมเด้อล่ะ ขออนุญาตมัดรวม นั่นอีแม่มัดรวมอีกแล้ว เพิ่นว่า เอ้า ก็แม่ทำงานเนาะ แม่ทำงาน หนูก็ต้องเข้าใจ นี่แม่ นี่แม่ แม่เนาะ หยิบผ้าจืดๆ อยู่นะ เนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนเพิ่นเข้าใจยายส้มเบิดเด้ เขาเจ้าได้ยินคำว่าแม่ยาย ส้มหวาน พาเพลินนี่ โอ้ แม่ยายส้มลาวหยิบผ้ากันเปื้อน เขาเจ้าเว้าจั่งซี้เด้ เออ ลาวหยิบผ้าตั๊ว ลาวเฮ็ดงานหยิบผ้า ลาวหยิบผ้าอยู่บ้าน จั่งซี้ เขาเจ้าเข้าใจเด้ แต่ว่าลูกสาวข่อยยังบ่เข้าใจอยู่ ว่าแต่อีแม่นั่น นั่น เดี๋ยวหนูก็ไปมัดรวมคือแม่ เพิ่นว่าเด้ เว้าพื้นลูกก่อนบัดนี้ สวัสดี 407 จรัสศรี ป้าจ้า หวัดดีจ้า เนาะ ลาวสวยอีหลี โอ้ย ขอบคุณจ้า เจ๊เดือน ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า บ่แม่นกล้องข่อยงามติบัดนี้ ฮะ <laughs> โทรศัพท์ซัมซุงรุ่นตากแดด <laughs> คุณจรัสศรี สวัสดีจ้า จากเจ๊เดือนเด้อ <coughs> นี่แหละคือที่มาที่ไปคำว่า ขออนุญาตมัดรวมนะจ๊ะทุกคนเด้อ คันแม่นยายส้มเข้าไปห้องผู้ใดก็ได้เนาะ เข้าไปแล้วก็สิทักทายจักสี่ห้าความดอก แล้วก็สิมัดรวมเลย มา มากินข้าวจ้า โอ้ย อยากหิวนำเด้ เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน จั่งค่อยสิกินก๋วยเตี๋ยว สิกินข้าวดีซั่นเด้ อยู่นี่บ่อึดแนวกิน ว่าแต่มีเงินซื้อพี่น้อง อยากกินก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่ง มีเบิด ตำบักหุ่ง สวัสดีจ้าป้าเดือนคนสวย โอ้ย เอิ้นน้องข่อยเฒ่าคักแท้ ฮะ เพื่อนสี คุณสี กลับมาเถิดนะ สียังต้องการ เพลงอะไรเนอะ เพลงยิ่งยงนั่นแหม ยิ่งยงยอดบัวงามแหม เอ่ยชื่อได้ไหมเนี่ย ขอบคุณอีโมจิจ้า ชื่อเพลงอะไรเหรอ สี 1200 อะไรนะ นึกว่าไปได้ดี แต่สีน้องมาขายตัว <laughs> แต่ว่าสีนี่คือสิบ่ขายตัวดอกเนาะ <laughs> แม่นบ่เพื่อนสี <laughs> เอ้ยเนาะ หยอกเล่นนะจ๊ะ หัวไม่ล้านอย่าใจน้อยเด้อ หยอกเล่นนะ รักดอกจึงหยอกเล่นเด้อ